เรามาดูดวงรายวันนะคะของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำวันที่ 4 ธันวาคม 2568 นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ดวงของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงของคุณวันนี้นะคะ ช่วงนี้คุณวันนี้คุณจะกินดีอยู่ดีอุดมสมบูรณ์มีความสุขนะคะ วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาภได้เงินนะคะ เดินทางไปวันนี้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ช่วงนี้นะคะในวันนี้แนะนำให้ทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญเสริมดวงนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมดวง เดินทางได้เงินได้โชคได้ลาภได้รับข่าวดีมีสิ่งดีๆเข้ามา จะมีคนนำความสุขนำสิ่งดีๆมาให้ ดวงการงานมีเกณฑ์ได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงาน ดวงการเงินรายจ่ายเยอะแต่จ่ายไหวมีโอกาสได้โชค ดวงความรักของคนโสดมีโอกาสได้พบรักจากการเดินทางหรือพบรักกับคนต่างชาติ ดวงความรักของคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้คุณสนใจเรื่องการทำงานมากกว่าเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้คุณจะกินดีอยู่ดีอุดมสมบูรณ์ มีความสุขกับครอบครัวบางคนมีเกณฑ์ได้เดินทาง ไปท่องเที่ยวกับครอบครัวสื่อนำโชคของคุณวันนี้คือ ทะเบียนรถแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีแดง สีเหลือง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่119 ขอให้คุณโชคดีค่ะ